เจอเจ้าถิ่นครับ <laughs> ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมา <laughs> กำลังจะไปแคมป์ริมเขื่อนฮะ แคมป์ตีนเขื่อนเนาะนี่วันนี้เอารถเก๋งมาครับ ดูบรรยากาศซะก่อนนะ นี่ อยู่ไกลๆนู่นนะครับ น่าจะมาตกปลาหรือเปล่า อึ๊บอึ๊บ <laughs> รถมันสั่น เดี๋ยวค่อยดูกันนะฮะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแคมป์กันนะฮะ ตั้งแคมป์อยู่ริมเขื่อนน้ำอูนนะฮะ นี่วันนี้ผมเอารถยนต์มานะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการกาง flysheet นะครับ แล้วก็เอาเก้าอี้เอาโต๊ะอะไรออกมาตั้งนะฮะ วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยแล้วกันนะครับไปไปดูกันเลย นี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ฮ่า ตอนนี้ก็ เวลา ห้าโมงยี่สิบห้านาทีนะฮะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับนี่ เดี๋ยวผมพามาดูนะฮะ ก็ วันนี้นะครับผมมาคนเดียวนะ อ่ามาคนเดียวแต่ว่าเรา เราอยากแคมป์ไงอ่าแล้วก็แบบจัดมานิดนึงนะครับเอาเก้าอี้มาสี่เอาโต๊ะมาหนึ่งนะฮะเป็นโต๊ะพับแล้วก็ใช้ flysheet นะครับนี่มุงเป็นหลังคา อ่าตัวนี้ก็มัดเชือกธรรมดานะครับส่วนเสาก็นี่เลย original นะฮะเสาไม้ไผ่นะครับ นี่ก็ดึงสองทิศนะฮะซ้ายขวา แล้วก็เสานี้ก็เช่นกันนะฮะทำเหมือนกันนะครับ ความสูงของเสานะฮะนี่ประมาณนี้ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะเสานี้ก็น่าจะหนึ่งร้อย หกสิบประมาณนี้นะฮะนี่ ส่วน ฝั่งที่มัดกับตัวรถนะครับ ผม มีแหลกหลังคาเนาะ อ่าแหลกหลังคาก็มัดนะฮะมัดไปเลยนะครับ ข้างหน้าอันนึงข้างหลังอันนึงนะครับตรงกลางเนาะแล้วก็มัดใส่ก้านนะครับก้านกระจกนะครับ ฝั่งด้านหลังนะฮะ ฝั่งด้านหลังก็ ของผมมันจะมี เสาอากาศนะฮะมีหนวดกุ้งนะฮะก็มัดใส่หนวดกุ้งนะครับจริงๆแบบนี้ไม่ดีนะฮะเดี๋ยวมันจะหักนะเอามัดใส่เข้าไปในฝากระโปรงรถจะดีกว่านะฮะ ขนาดของ flysheet นะครับมีขนาดสองเมตรคูณสามเมตรนะฮะ ก็ ถามว่าเล็กไหมก็น่าจะเล็กอยู่หรอกนะครับเล็กอยู่ เดี๋ยว ให้มันขาดมันพังก่อนแล้ว <laughs> ค่อยซื้ออันใหม่นะซื้ออันขนาดใหญ่กว่านะฮะ ส่วนรถของผมนะครับด้านในผมดัดแปลงทำเป็นรถนอนเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาเบาะหลังออกนะฮะ ลืมบอกเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ริมเขื่อนน้ำอูนนะครับบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าตีนเขื่อนที่ฮานบั้งไฟล้านบรรทัดนะฮะ ก็ น่าจะมาไม่ยากเนาะอ่าอยู่ใกล้ๆกับแถวดงคำโพนะครับอยู่ที่เขื่อนน้ำอูนที่วาริชภูมิที่สกลนครนะครับ หน้าเหมือนไม่ไว้ใจเลยว่ะกินไหมนี่กินไหม ซาลาเปาก็มีนะกินปะ กินปะ <laughs> กินปะ เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าทางขาดนะครับ มันก็จะมีน้ำท่วมนะฮะ มันเป็นถนนสายเก่านะครับ มาจากข้างบนนู่นนะฮะ ปึ๊บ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 ลงมา นี่ รถผมก็จะจอดอยู่ตรงนู้นนี่ น่า ตรงนี้เป็นทางขาดนะฮะ <laughs> สามารถเดินข้ามได้ครับเดินบนน้ำได้เลย ลมไม่มีวันนี้เงียบ มืดแล้วครับ มืดแล้ว กำลังจะเดินผ่านน้ำฮะ <laughs> เดินผ่านน้ำนะครับ ไปยังรถแคมป์ของเราฮะ ตรงนี้มันจะเป็นอ่าวนะฮะ ก็จะมีคนมาตกปลานะครับ เป็นอ่าว โค้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็น เป็นถนนเก่าเนาะแล้วก็ตรงเลยคนไปนิดนึงนะฮะจะเป็น ร่องน้ำนะครับลึกเลยนะตรงนั้น ถ้าจะข้ามไปเกาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ต้อง ลอยน้ำครับต้องว่ายน้ำไป สรุปก็คือตรงนี้เป็นอ่าวนะฮะ อ่าวขนาดมหึมาเลยนะส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวหน้าเขื่อนนะครับ นี่ ได้ปลาปะครับ
ได้ปลานิล
โอ้
สองตัวบ่ปลานิล ตัวหนึ่งอยู่ประมาณ ประมาณสี่ห้าขีดนี่ละ
ครับ
แล้วปลาขาวหกตัว ปลามันมีห้องปลาโดมากวนปลาโดกินเบ็ดตัวหนึ่งเอาไม่ได้ สู้เดี๋ยวมาตั้งหนึ่ง
มีปลาดูผมบอกครับ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ <laughs> จะมืดแล้วครับ แป๊บๆจะหกโมงแล้วฮะ แบบนี้แหละฮะอยู่บ้านนอกครับ มันก็จะเงียบๆเหงาๆถ้าใครชอบสันโดษก็โอเคครับถ้าใครชอบหนุกหนานร่าเริงก็อาจจะ อาจจะ ไม่ค่อยชอบก็เป็นไปได้ <laughs> จะมืดแล้วครับนะฮะโอ้โหบรรยากาศ ว่างๆมาเล่นกันครับ <laughs> หมาน้อย หมาตัวนี้มัน มาขอข้าวกินนะครับกับ คนที่มาเที่ยวนะฮะ บ้านมันก็จะอยู่ข้างบนนู่นนะฮะ เวลามันเห็น คนขี่รถมานะครับมันก็จะวิ่งลงมา <laughs> บ๊ายบายไปแล้ว กลับด้วยกันไหม <laughs> งงงงโอเคไปละบ๊ายบาย สำหรับในรถนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะวิธีการนอนในรถนะฮะผมจะทำยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวต้องเก็บของก่อนนะฮะ นี่นะครับนี่ก็คือ วิธีนอนผมเนาะนี่ ก็สบายนะฮะผมเป็นคนตัวเล็กด้วยแหละนะฮะผมหนัก หกสิบสี่กิโลกรัมนะครับมันก็จะเข้าได้แบบนี้ เวลาเราตะแคงข้างนะฮะมันจะติดสะโพกเราอยู่นะครับ ถ้าอยากตะแคงข้างสบายก็ต้องเอาเอวเข้าไปลึกๆนะฮะอันนี้ก็คือรถ โตโยต้า โคโรนานะฮะมันจะเป็น ประมาณนี้นะครับถ้าใครเป็นรถเหมือนรถแจ๊สรถอะไรก็จะ อาจจะง่ายกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมพามาดูที่ขาผมนี่นะครับขาผมเหยียดเข้าไปได้แบบ สบายๆนะครับนี่ข้างในกว้างมากนะฮะ กว้างมาก ครับ สุดนะครับสุดปลายเท้าแน่นอนส่วนกระดาษนะครับกระดาษผมก็เอาขึ้นมาไว้ อ่าบังแสงนะครับ อย่างคลิปนี้นะครับผม เอาไฟชีตไว้ที่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับประตูนี้ผมอาจจะเปิดออกนะครับแล้วก็เอามุ้งมาใส่นะฮะส่วนฝั่งด้านนี้ทั้งสองสองข้างนะครับทั้งบานข้างหน้าแล้วก็บานข้างหลังนะฮะผมก็จะใช้ผ้านะฮะปิดเลยนะฮะวิธีปิดก็คือ เอาผ้าไปเกาะในประตูแล้วก็ปิดประตูเข้ามานะฮะประตูก็จะหนีบผ้านะครับมันก็จะเป็นผ้าม่านให้เราอย่างดีเลยนะฮะ อ่านี่ก็เป็นวิธีการ แคมปิ้ง นะครับตอนนี้นอนนะฮะ นอนในรถก็นอนแบบนี้แหละนะฮะ นอนในรถก็ดีนะครับมันสะดวกดีมันง่ายดี นะฮะ โอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ทำให้ดูประมาณนี้ละกันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้นอนนะครับ เพราะว่าผมอยู่คนเดียวเนาะ ไม่นอนนะครับ แมงเริ่มมาแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บของกลับแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปเราจะมีเรื่องราวดีๆอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ